สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง PR BAANBAAN นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ มาถอด ลูกปืนนะครับ สำหรับรถ มีโอแล้วก็นูโวตัวเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอด ลูกปืน เฟืองท้ายนะครับที่ติดกับ ดุมคลัตช์นะฮะ วิธีถอดง่ายๆผมก็จะเอาไม้ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ มาวางรองลูกปืนนะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่า อาจจะเป็นคลิปอื่นเขาก็อาจจะ ทำเป็น ตัวไฮดรอลิกนะครับ ดันออกแต่ผมก็ไม่มีเครื่องมือตัวนั้นนะครับ ก็เลยต้อง ทำแบบง่ายๆนะครับก็คือเอาไม้รองแล้วก็ ตอกตัวลูกปืนให้ออกฮะแต่ก็ออกง่ายนะครับ ตอกไม่กี่ครั้งก็ออกนะครับ แต่เราก็ต้อง วางให้ เป็น ระนาบเดียวกันนะครับกับ กับตัวฝานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอาลูกปืนออกจากแกนนะครับก็จะมีกิบตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ระหว่างลูกปืน เราก็เอา กิบออกนะครับแล้วก็ถอดลูกปืนได้เลยนะฮะ เช็คเพลาด้วยนะครับว่า มีรอยหรือเปล่านะครับถ้ามีรอยเยอะก็อาจจะทำให้ เพลาที่ติดกับตัวคลัตช์นะฮะของเราหลวมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแกนเพลานะฮะ อันนี้ของผมจะเป็น ลูกปืนนะครับ ลูกปืนแตกนะฮะ อันนี้จะเป็นแข้งนูโวนะฮะ ส่วนอีกตลับหนึ่งนะครับก็จะอยู่ติดกับ แข้งนะครับตัวนี้จะเอาออกยากนะฮะแต่ผมจะใช้เป็นวิธีดั้งเดิมนะครับที่ช่างเขาทำกันนะฮะ ครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ก็ ลองทำเองนะครับ เปลี่ยนทั้งลูกปืน ตลับที่ติดกับ ฝาของ ของเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เป็นตัวนอกที่ติดกับแข้งนะครับตัวนี้รถของผมเป็นรุ่นนูโวนะครับ ตัวที่ก่อนที่จะเป็นนูโว เอ็ม เอ็กซ์ นะ แต่โฉมจะเป็นโฉม โฉมหน้าคล้ายๆกันนะครับ นะฮะก็จะใช้กระดาษนะครับ กระดาษเปียก นะครับแล้วก็จะใช้เป็น ตะปูนะครับเจียหัวให้มัน เท่าๆกันกับ วงลูกปืนตลับในนะฮะ นะก็ ตอกยัด กระดาษเข้าไปนะครับ นะฮะจะเป็นกระดาษที่ผม เอาใช้ค้อนนะครับ ตียัดเข้าไปแล้วจะดันลูกปืนออกมานะฮะเป็นวิธี ดั้งเดิมที่ช่างเขาทำกันนะครับ วิธีนี้ก็ต้นทุนน้อยครับ อันนี้จะเป็นของมีโอเลยนะเมื่อกี้ผมทำทีเดียวสองคันเลยนะครับ มีโอกาสได้ทำก็ซ่อมลองเปลี่ยนดูนะเพราะมีเสียงทั้งสองคันนะฮะใช้มา มายาวนานมากนะ ถึงเวลาที่จะได้เปลี่ยนก็เลยต้อง ทำทั้งสองคันเลยนะฮะ นะตัวนี้ก็จะเป็นของมีโอนะฮะ ของมีโอก็ทำเหมือนกันนะครับเอากระดาษเก่า กระดาษเก่าก็จะออกง่ายครับเพราะว่า มันได้ตี ได้ตอกเข้าไปจนน้ำที่อยู่ในกระดาษนะฮะมันหมด ก็เลยทำให้ได้ออกง่าย ง่ายกว่าของนูโวนะครับ นะฮะเป็นเศษกระดาษ แล้วเราก็ แค่แค่กระดาษออกนะฮะ เวลาที่เรา เอาลูกปืนออกด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะ ทำให้ ลูกปืนที่เราถอดออกนะฮะ ที่เป็นร่องลูกปืนจะออกสวยนะครับ สวยงามจะไม่มีรอยนะครับเวลาที่เราเอาใส่ก็จะง่ายอันนี้ผมจะเป็น ถอดของ ดุมคลัตช์นะครับดุมคลัตช์ของมีโอนะฮะ เพราะว่าสภาพมันใช้ไม่ได้แล้วแต่ของนูโวผมยังใช้ได้อยู่นะฮะ นี่ผมไม่มีกุญแจเบอร์ใหญ่นะก็เลย จำเป็นต้องสกัดออกนะฮะ ในคลิปนี้ผมแยกอย่างดีเลยนะ แยกเพื่อจะให้ ท่านที่ได้รับชมนะครับ จะได้รู้ว่า เอ๊ะเราสามารถเปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่า ของผมเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์นะครับเขายกมาเป็นชุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเวลาใส่ผมก็จะใส่ให้ดูนะฮะอันนี้ก็จะออกมาแล้วครับ ง่ายๆแล้วก็จะมี ชุดคลัตช์แล้วก็ ชุดผ้าคลัตช์นะครับแล้วก็สปริงตัวกลาง อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนอยู่ด้านในอีกนะครับ ลูกปืนด้านในจะเป็นลูกปืนจะน่าจะเป็นลูกปืนเข็มนะฮะ ผมก็จะ เอา จาระบีนะครับ ใส่เพื่อจะเพิ่มความหล่อลื่นนะครับ เพราะมันอยู่คนละส่วนกันกับผ้าขัดนะครับ เพราะพวกผ้าขัดนี่จะไม่ค่อยถูกกับ พวกจาระบีหรือน้ำมันนะฮะ อันนี้ผมก็จะเป็น งัดเอาตัวผ้าขัดออกนะครับ ก็จะเป็นสปริงออกก่อนนะครับ นะจะเป็นงัดสปริงผ้าขัดออกก่อน ออกมาแล้ว แล้วก็จะมีแหวนรองนะครับ แหวนรองหัวคลัตช์นะครับ หัวยึดที่เป็นเสายึดผ้าคลัตช์นะครับ ก็จะเป็นแหวนรองแล้วก็กิ๊บตัวเล็กๆนะ ถ้าคนที่จะเปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเผื่อหายแล้ว เราก็จะมันก็จะได้ซื้อยกชุด เหมือนเดิมนะเหมือนที่ผมได้ซื้อมานะฮะ จะเป็น แหวนแล้วก็ กิ๊บยึด อันนี้ผมก็จะ งัดในส่วนของสปริงนะครับ หัวของสปริงจะเป็น ด้าน สปริงสั้นกับยาวนะครับ ผมก็จะ งัดเอาด้านที่ออกง่ายนะครับตัวไหนออกง่ายก็จะ งัดเอาฝั่งนั้นออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกเราก็ฉีดโซเน็กเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้คือ อายุใช้งานนานมากนะครับ จะออกยากนิดนึงฮะ พวกที่เป็นฝุ่นนะครับ เป็นคราบฝุ่นเวลาเราใช้ไปนานๆมันก็จะเป็นเหนียวๆนะครับ ฝืดๆหน่อยจะออกยากนิดนึง นะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์ก็เปลี่ยนได้นะฮะ มันก็จะมี ลูกยางนะครับ ลูกยางรองผ้าคลัตช์อีก สามตัวนะครับ นะ แล้วก็ใส่กลับไว้ที่เดิมนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยชุดที่เปลี่ยนก็จะเป็น ของมีโอก็จะมี ยางเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ลูกปืนสองตลับ ของมีโอจะเป็น ลูกปืนเผาล้อด้วยนะครับ จะมีอีกอยู่ในคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีประกอบแล้วครับผมไปซื้ออะไรมาแล้ว ก็จะประกอบดุมคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของมีโอครับมีโอตัวเก่า ใส่จระบีนะครับ ใส่กับลูกปืน เพื่อจะให้ หล่อลื่นหน่อยครับเวลาที่เขายืดเข้ายืดออก วิธีเอาใส่นะครับก็จะ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ก็คือไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะจะ กดสปริงนะครับก็ขออนุญาตใช้เท้าเลยก็แล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครที่อยากทำตามก็ทำได้แบบง่ายๆนะฮะกดก็จะแข็งมากนะฮะ นะ หรือว่าเอาเข่าใส่ยังไม่ลงนะต้องต้องเท้าอย่างเดียวนะครับ เท้าแล้วก็ หมุนๆนะครับ ก็คือกดให้มิดแล้วก็ ไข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 เข้าฮะก็จะอยู่เลยฮะ เนี่ย เอาส้นเท้านะครับ เหยียบให้มิดเนี่ยแล้วก็หมุนให้แน่น ครับ สุดท้ายผมก็จะเป็น สกัดเพื่อล็อกนะครับ อีก ด้านหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าอยู่แน่นอนนะครับ ก็ถัดจาก ดุมคลัตช์เราก็จะมีชามอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวล็อกนะฮะ ก็จะทำให้รู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้นเวลาที่เราล็อกนะฮะ ครับก็ใส่จระบีเพิ่มนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผมซื้อมาก็ ประมาณอยู่ที่สามร้อยนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ร้านที่ซื้อในแต่ละที่นะครับราคาจะบวกลบกันได้เนี่ย นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ที่ผมถอด เพลาคลัตช์นะครับ ฝั่งที่เป็น ลูกปืนติดกับ ฝาฝาของ เฟืองท้ายนะฮะ หน้ากำลังจะหาอุปกรณ์อยู่นะฮะ ของ มีโอ นี่ผมเปลี่ยนทั้ง ทั้งลูกปืนเพลาขับนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลด้วยนะครับ เปลี่ยนซีล กันน้ำมันเฟืองด้วยนะฮะ เฟืองท้ายที่เป็น ซีลในนะฮะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นลูกถ้วยครับลูกชาม เนี่ยเพราะว่าอันเก่าผมเป็นรอยเยอะนะฮะ ที่เขาเรียกกันเขาจะเรียกว่าเป็นเม็ดนะ แล้วผมก็ซื้อมาเปลี่ยน ทั้งชุดเลยนะครับ เพราะว่า ร่องยังใช้งานได้อยู่นะครับ เสียแค่ เม็ดนะครับ หรือลูกชามนะครับ นะฮะ ตัวยางที่ติดกับ ชามก็ตัวยึดที่เป็น เป็นยางเกาะฮะก็ยัง ก็ยังแน่นอยู่ไม่รวมนะครับ ถ้ารวมก็เราก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เผื่อเวลาที่มันดึงเข้าดึงออกมันจะทำให้ ให้ไม่อ่า คือคือหลวมมากก็จะให้ เม็ดที่ วิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะจะวิ่งไม่เสมอกันนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใส่แบบง่ายๆทีนี้เรามาใส่ลูกปืนกันนะครับ วิธีใส่ลูกปืนนะครับผมก็จะ งัดเอา ในส่วนของ ซีลนะครับซีลกันน้ำมัน ที่อยู่ด้านนอกออกก่อนนะครับ จะงัดซีลออกก่อน ค่อยๆงัดแบบระมัดระวังหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเรางัดไม่ระมัดระวังก็จะ ก็จะเสียนะครับ ก็จะได้เปลืองตังค์ซื้อใหม่นะฮะ เพราะเราเอาลูกปืนออกแล้วมันก็จะจะงัดออกง่ายนะครับ ซีล ซีลน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนอก นะครับ ผมก็จะใช้จระบีนะฮะ เจ้าเก่า ใช้งานได้ดีนะครับ สะดวกจัด ครับ ก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียว เพื่อหล่อลื่น แล้วก็วางเข้าไปตรงๆได้เลยนะฮะ บางท่านก็อาจจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้นะครับ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงนะฮะ แล้วก็เคาะๆเคาะๆค่อยๆนะครับ ผมเคาะไม่แรงอ่ะ เคาะค่อยๆก็เข้าแล้วนะครับ นะฮะ ขอให้หน้า หน้าที่ติดกับลูกปืนสนิทนะครับ สนิทก็เป็น ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะฮะ ครับ สนิทปุ๊บสวยงามเลย เวลาเราใส่เราก็ใส่ชุดเฟือง ชุดเฟืองที่ติดกับดุมคลัตช์ได้เลยนะฮะ ครับ เดี๋ยวก็จะมีกิ๊บ จะมีกิ๊บล็อกเฟืองกับลูกปืนนะครับ ก่อน ครับ เพราะไม่งั้นเฟืองก็จะหลุดออกได้ง่ายนะฮะ ถ้าเราใส่ไม่ดี ตัวกิ๊บตัวนี้ก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราใส่ลูกปืนไม่สนิทนะครับ เพราะมันจะ มันจะไม่ตรงล็อกของมันฮะ โอเคเข้าแล้วนะครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ใส่เป็น ซีลกันน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับในคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ